ทุกคนไปเรียนขับรถมาอีกแล้วแต่ว่า ไปเรียนแต่ไม่ได้เรียนทุกคนเกิดอะไรขึ้นรู้ปะก็เราก็ตื่นมาปกติแต่งตัวปกติไม่ช้าไม่ late ไปขึ้นรถปกติรถออกปกติแล้วระหว่างทางอะรถมันดันติดติดมากน่าจะมีอุบัติเหตุบนทางด่วนอะไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วเหมือนรถบนทางด่วนอะเขาถูกแบบเกลงมาที่ทางถนนปกติเพราะฉะนั้นรถมันก็ไปไม่ได้ใช่ปะเรามีนัดสิบเอ็ดโมงเราก็เลยเขียนไปหาครูตอนสิบโมงห้าสิบเก้าว่าแบบไปช้านิดนึงนะมีรถติดอะไรเงี้ยครูก็กดเยี่ยมมาใช่ปะแล้วสักพักหนึ่งสิบเอ็ดโมงสิบเก้าเราก็เขียนไปอีกว่าพร้อมแคปหน้าจอนะว่าแบบทางถนนใน Google Map อะทางที่จากที่เราอยู่จนถึงทางที่ที่นัดครูมันแดงเถือกเลยแล้วก็มันเขียนว่าอีกยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยนี่ก็บอกนี่ก็พิมพ์ต่อไปว่าอีกยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยแล้วครูก็บอกว่างั้นมันก็แบบมันก็ไม่คุ้มแล้วสิที่เธอจะมาเรียนอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะเรานัดครูอะจริงๆมันคือสองชั่วโมงแต่สองชั่วโมงที่นี่ไม่ได้เรียนสองชั่วโมงสองชั่วโมงที่นี่ได้เรียนสี่สิบห้านาทีก็เท่ากับว่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงครึ่งที่เรามีนัดกับครูถูกปะ เราก็คิดเอาเองเราคิดเอาเองว่าแบบอีอีที่สิบห้านาทีมันก็เหมือนชั่วโมงแบบเวลาพักอะไรเงี้ยเหมือนจะต้องขับสี่สิบห้านาทีแล้วพักสิบห้านาทีอะไรแบบเนี้ยแต่ปกติขับก็คือไม่เคยพักหรอกก็คือขับยาวไปชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดเอาเองว่าก็ให้ครูนั่งไปก่อนก็ถือเป็นเวลาพักเราไปถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเราขอครูพอไปถึงแล้วเราจะขอครูว่าสมมติไปถึงสัก สิบเอ็ดโมงสี่สิบอะไรเงี้ยจะขอครูขับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงสี่สิบจนถึงบ่ายโมงมันก็ยังอยู่ในชั่วโมงของเราอยู่ใช่ปะก็กะจะขอครูแบบนั้นแล้วคิดว่ามันน่าจะโอเคเพราะว่าระหว่างนั้นครูก็ไม่ได้ทำอะไรถูกปะก็คือนั่งเฉยๆแต่ แล้วเราก็ถามครูว่าแล้วยังฉันยังต้องแบบจ่ายสำหรับชั่วโมงนี้ไหมครูบอกว่าแบบเออน่าเสียดายที่มันต้องจ่ายนะอะไรเงี้ยแล้วพอสิบเอ็ดโมงห้าสิบเราไปถึงใช่ไหมครูไม่อยู่แล้วเราก็เลยโทรไปหาครูว่าแบบเราเราพิมพ์ถามก่อนว่าแบบเธออยู่ไหนไม่อ่านเราก็เลยโทรไปก็คุยกันแป๊บนึงว่าแบบแล้วครูก็ถามว่าแล้วเธอจะให้ฉันรอถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแบบเขาก็เลยขับรถออกไปแล้วเพราะว่าที่จอดรถตรงนั้นมันจอดได้ไม่นานนู่นนี่นั่นอะไรใช่ปะเราเข้าใจว่าเราจะเสียแค่ชั่วโมงเดียวเพราะว่ามันเรานัดสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงกับเที่ยงถึงบ่ายโมงใช่ปะแต่เวลาเราขับเราขับยาวจนถึงเที่ยงครึ่งถูกไหมแล้วเรามาดูในแอปว่าเราต้องจ่ายเป็นสองชั่วโมงเลยจ่ายชั่วโมงขาดปกติชั่วโมงขับรถปกติเราจ่ายห้าสิบเก้ายูโรใช่ไหมแต่พอเป็นชั่วโมงขาดอ่ะมันจ่ายแค่สี่สิบยูโร สี่สิบยูโรตอนนี้คูณเป็นบาทก็ประมาณชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ ต่อชั่วโมงที่ขาดนะเท่ากับว่าวันนี้เราจ่ายไป สามพัน บาทโดยที่ไม่ได้ขับเลยเราก็ถามครูว่าอ้าวทำไมต้องจ่ายสองชั่วโมงล่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าชั่วโมงที่สองยังไม่เริ่มเลยถูกปะชั่วโมงแรกมันคือสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงชั่วโมงที่สองคือเที่ยงถึงบ่ายโมงในความคิดเรานะครูบอกว่าครูตอบกลับมาว่าแต่เรา plan ไว้สองชั่วโมงนะแล้วเราก็เลยตอบกลับไปว่าอ้าวก็ฉันก็ไปถึงแล้วไงก่อนก่อนเที่ยงอ่ะสิบเอ็ดโมงห้าสิบฉันไปถึงแล้วไงแล้วฉันก็อยากจะขับจริงๆแล้วฉันยังสามารถขับอีกสี่สิบห้านาทีใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็พิมพ์ถามกลับไปแล้วครูก็เลยเหมือนหมดอารมณ์ที่จะพิมพ์กับเรามั้งครูก็เลยเหมือนพิมพ์ตอบกลับมาว่า ว่าเออแบบฉันจะทำแบบที่เคยทำกับนักเรียนคนอื่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็ฉันรอเธอประมาณ สิบห้านาทีแล้วก็ที่ที่จอดรถตรงนั้นจอดได้ไม่เกินสิบห้าสิบห้านาทีแล้วก็ห้าสิบนาทีเนี่ย มันรอไม่ได้แล้วก็ ด้วยเหตุผลว่าจะต้องไปขับกับนักเรียนคนอื่นเขาก็เลยออกไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ครูก็เขียนตอบกลับมาว่าแบบเราเนี่ยสามารถเขียนกลับไปที่โรงเรียนสอนขับรถได้ไม่ต้องเขียนกับครูแล้วครูไม่อยากคุยกับเราแล้วครูบอกว่าให้เขียนไปที่โรงเรียนสอนขับรถได้แล้วโรงเรียนสอนขับรถก็ทักมาหาเราเองเรายังไม่ได้เขียนไปนะโรงเรียนสอนขับรถทักมาหาเราว่าได้ข้อมูลจากครูสอนขับรถแล้วนะว่าเธอไม่สามารถมาตรงเวลาได้ แล้วก็ ทั้งสองชั่วโมงโรงเรียนสอนขับรถสองชั่วโมงชั่วโมงแรกเขาบอกว่าให้เริ่มสิบเอ็ดโมงแล้วชั่วโมงที่สองเขาบอกให้เริ่มสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าละเขาก็เลยต้องคิดเป็นชั่วโมงขาดสองชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราต้องจ่ายสามพันบาทถูกปะแล้วนี่ก็บอกว่าอ้าวแล้วชั่วโมงที่สองฉันก็ไปถึงนี่ก่อนที่จะเริ่มชั่วโมงที่สองฉันก็ยังมีโอกาสได้ขับไม่ใช่หรออะไรเงี้ยแล้วโรงเรียนสอนขับรถก็ตอบมาว่าเธอมาชั่วโมงที่สองก็มาสายนะนี่ก็บอกว่าฉันไปถึงตอนสิบเอ็ดโมงห้าสิบนะชั่วโมงที่สองมันยังไม่ได้เริ่มเลยปะเราก็ถามแบบนี้ใช่ปะแล้วแล้วโรงเรียนสอนขับรถก็บอกว่าใช่แต่ว่าก็ยังช้าเกินไปแล้วเขาบอกว่าครูสอนขับรถเนี่ยรอโดยรวมรวมแล้วเนี่ยห้าสิบนาทีนะรอเธออะไรเงี้ยนี่ก็บอกว่าอ้าวแต่แต่ชั่วโมงที่สองมันต้องเริ่มเที่ยงไม่ใช่หรออะไรเงี้ย ครูเออโรงเรียนสอนขับรถก็ตอบว่าไม่ต้องเริ่มสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ขับรถหนึ่งชั่วโมงเท่ากับสี่สิบห้านาทีเขาเขียนอย่างนี้นะแล้วก็เราก็ถามกลับไปว่าแล้วอีกสิบห้านาทีมันคือชั่วโมงพักหรือเปล่าถ้าเกิดเขาตอบว่าใช่เราก็จะตอบกลับไปว่าอ้าวก็นั่นไงพักแล้วฉันก็ไปถึงหลังจากพักไงเราก็ขับต่อได้อะไรเงี้ยอยากให้เขาตอบว่าใช่แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งชั่วโมงเท่ากับสี่สิบห้านาทีงงมากไม่รู้ว่าเป็นคณิตสาขาอะไรนะโรงเรียนสอนขับรถหนึ่งชั่วโมงเท่ากับสี่สิบห้านาทีไม่ใช่หกสิบนาที เท่ากับสิบเอ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าและสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าถึงสิบสองสามสิบแล้วเราก็พิมพ์เราเหมือนแบบไม่มีอารมณ์แล้วอะเราก็พิมพ์กลับว่าเออก็ยังรู้สึกว่ามันไม่แฟร์อยู่ดีแต่ก็ช่างมันเถอะขอบคุณมากเราพิมพ์ไปอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็พิมพ์กลับมาว่า มันไม่เกี่ยวกับว่าแฟร์หรือไม่แฟร์เธอมาไม่ตรงเวลาก็เลยต้องคิดเป็นชั่วโมงขาด อ่ะเราก็ตอบกลับไปว่างั้นก็หมายความว่าชั่วโมงที่สองเราไปถึงสิบเอ็ดโมงห้าสิบใช่ป่ะแต่ชั่วโมงที่สองมันเริ่มสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าเท่ากับว่าชั่วโมงที่สองเราไปช้าแค่ห้านาทีเราก็พิมพ์กลับไปว่านั่นหมายความว่าชั่วโมงที่สองฉันไปช้าห้านาทีแต่ครูสอนขับรถก็เคยมาช้านะห้านาทีอะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็พิมพ์กลับไปว่าฉันก็ถูกแบบยกเลิกนัดแบบกระทันหันเหมือนกันแล้วก็เคยมีครั้งหนึ่งที่ครูเราไปขับแล้วนะนัดแล้วสองชั่วโมงเราไปขับแล้วหนึ่งชั่วโมงอยู่ดีครูก็พูดขึ้นมาว่าเราขับได้แค่หนึ่งชั่วโมงนะวันนี้อีกชั่วโมงนึงฉันต้องไปสอบขับรถกับคนอื่นเพราะว่าคนอื่นเขา คนอื่นเขามีคนป่วยแล้วเหมือนมีคนมาสอบกระทันหันอะไรเงี้ยครูก็ต้องไปถูกปะ อันนั้นอ่ะมันก็ไม่แฟร์กับเราถูกปะเพราะว่าเรานัดแล้วอย่างนั้นนะทำไมเราไม่ได้เงินบ้างอะทำไมชั่วโมง ชั่วโมงการทำงานของครูมีค่าสี่สิบยูโรแต่ชั่วโมงของเราในการนั่งรถไปไม่มีค่าความรู้สึกเรานะเราก็พิมพ์กลับว่าเนี่ยแหละว่าแบบฉันก็ถูกยกเลิกนัดกระทันหันหลายครั้งนะแล้วก็ด้วย เหตุผลของนักเรียนคนอื่นฉันก็ถูกยกเลิกนัดเหมือนกันแล้วก็ฉันก็นั่งรถ เอ็กซ์ต้านั่งรถเพื่อที่จะไปที่ที่เรียนขับรถใช่ไหมแล้วก็มันก็แบบน่าเสียดายเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้มันก็แค่กลับกันกลับกันกับสถานการณ์กันเฉยๆว่าฉันไปช้าแล้วก็พิมพ์กลับไปว่าเออถ้าแบบว่าแบบเห็นใจกันหน่อยแบบไม่ต้องคิดชั่วโมงนี้ได้ไหมคือชั่วโมงแรกอะเราไม่ติดเลยนะชั่วโมงแรกคือเราผิดจริงถูกป่ะเพราะว่ารถมันติดรถมันไปช้าซึ่งปกติก็ไม่เคยติดนั่งไปเรียนมาประมาณ สามสิบสี่สิบ ครั้งไม่เคยติดคือรถมันติดแล้วจะให้ทำยังไงเนาะป่ะแล้วจะให้ไปก่อนหนึ่งชั่วโมงก็ สมมติว่าให้เราไปถึงเก้าโมงแล้วเราต้องไม่ใช่สมมติว่าให้เราไปถึงสิบเอ็ดโมงนั่งรถแต่เก้าโมงไปถึงสิบโมงเพื่อรออีกหนึ่งชั่วโมงมันก็ไม่มีใครทำแบบนั้นป่ะ มันก็เหมือนเป็นเหตุสุดวิสัยที่แบบว่าอยู่ๆรถมันก็ติดขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยเออนั่นแหละแต่โรงเรียนสอนขับรถตอบมาว่า เออไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอันนี้หมายความว่าไงแบบว่าแบบ เธอมีนัดสิบเอ็ดโมงนะเธอ plan ไว้สิบเอ็ดโมงคนครูสอนขับรถรอห้าสิบนาที แต่เขามีนัดกับเธอเก้าสิบนาทีไม่ใช่สี่สิบนาทีอันนี้ไม่เข้าใจว่าเขามีนัดกับเธอเก้าสิบนาทีไม่ใช่สี่สิบนาทีหมายความว่าไงก็ถูกแล้วไงมีนัดกับเราเก้าสิบนาทีก็แปลว่ามึงต้องรอตรงนั้นเก้าสิบนาทีจนกว่ากูจะไปไม่ว่า กี่นาทีเราจะไปถึงตรงนั้นมึงก็ต้องรอเพราะเราจ่ายค่าชั่วโมงถูกป่ะเราจ่ายเวลาเพื่อเธอไม่ใช่เธอรอโดยศูนย์เปล่ารอแล้วไม่ได้เงินอะไรเธอรอฉันก็จ่ายเงินเธอไงแล้วเธอทำไมไม่รอฉันล่ะถูกป่ะแล้วครูพิมพ์กลับมาว่าครูพิมพ์บอกมาว่าจอดได้ไม่เกินสิบห้านาทีแต่ในนี้เขียนบอกว่าครูรอเธอห้าสิบนาทีรอห้าสิบนาทีกี่โมงคะรอห้าสิบนาทีแปลว่าตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงห้าสิบเราก็ต้องเจอกันสิถ้ารอห้าสิบนาทีเพราะเราไปถึงสิบเอ็ดโมงห้าสิบ สิบเอ็ดโมงห้าสิบนี่ไม่ใช่ว่าเราไปถึงก่อนนั้นเพราะว่าเราเดินวนก่อนแล้วสองรอบไม่เจอเราถึงได้เขียนหาครูว่าเธออยู่ไหนถูกป่ะเราต้องไปถึงก่อนนั้น นั่นแหละแล้วครูแล้วโรงเรียนสอนขับรถเขียนมาว่าเนี่ยด้วยเหตุนี้ก็เลยต้องคิดเป็นสองชั่วโมงเราก็ไม่เข้าใจแบบ เราเล่าให้แฟนฟังแฟนคนเยอรมันแต่แท้แฟนยังรู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลยอะไม่เข้าใจแต่ก็คือเออโรงเรียนสอนขับรถมันอาจจะเป็นระบบแบบระบบอะมันต้องคิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงแบบเราก็ไปถึงไงฉันก็อยากจะขับไงถึงขับอ่ะเราไปถึงสิบเอ็ดโมงห้าสิบใช่ป่ะขับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงห้าสิบถึงสิบสองสามศูนย์เราก็โอเคเพราะสี่สิบนาทีใช่ป่ะก็ดีกว่าเสียชั่วโมงไปเฉยๆอันนี้คือครูไม่อยู่แล้วไม่มีโอกาสให้ฉันเลยเธอไม่รอฉันแต่เธอคิดเงินฉันถูกป่ะถ้าเกิดคิดเงินอย่างนี้แปลว่าเขาต้องรอเราถึงสิบสองสามศูนย์ถูกป่ะเพราะเราจ่ายเงินค่ารอแล้วทำไมเขาถึงไม่รอเราอ่ะ อืมเหนื่อย ไม่มีอารมณ์จะกินข้าวเลยลดน้ำหนักได้เพราะเรื่องนี้แน่นอนเพราะรู้สึก รู้สึกมันไม่แฟร์แล้วรู้สึกมันทำอะไรไม่ได้ <laughs> อยากแจ้งตำรวจคุณตำรวจคะช่วยฉันทีไม่รู้อ่ะอืม เราไม่อยากไม่อยากไปไปร้องเรียนอะไรเยอะไม่อยากเป็นมนุษย์ป้านึกออกปะยิ่งแก่แล้วก็ยิ่งไปโวยวายก็ดูเป็นมนุษย์ป้าไม่อยากเป็นคาเรนอะไรเงี้ยที่เขาเหมือนเป็นมนุษย์ป้าทำอะไรแบบ ชอบไปเถียงอะไรอะไรเงี้ยแต่คือมันก็ไม่แฟร์ชั่วโมงแรกคือคิดไปเลยสี่สิบยูโรโอเคแต่ชั่วโมงที่สองมันยังไม่ทันเริ่มเลยเราไปถึงสิบเอ็ดโมงห้าสิบทำไมเราไม่ได้ขับอ่ะแต่เราได้จ่ายเงินงงปะ นึกแล้วก็เศร้าอีกแล้ว เศร้าที่แบบว่า รอบแรกสอบไม่ผ่านถ้ารอบแรกสอบผ่านไปก็จบแล้วเนี่ยรอบแรกสอบผ่านก็ต้องไม่ไม่มาเจอสถานการณ์อย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องมาเจอรถบัสรถติดแล้วไม่ต้องมาเจอ โรงเรียนสอนขับรถที่คิดเราแบบนี้แล้วไม่ต้องไปเรียนขับรถอีกแล้วแล้วไม่ต้องไปสอบอีกแล้วแล้วไม่ต้องเสียตังค์ น่าโมโหว่ะ แล้วประเด็นคือเราก็ยังอยากเรียนขับอยู่ใช่ไหมเราก็ขอครูเรียนวันที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดเดือนห้าเพิ่มแต่ครูก็ไม่ว่างเพราะว่าวันพฤหัสมันเป็นวันหยุดราชการวันศุกร์ครูก็เลยขอพักร้อนแล้วปกติอะวันเสาร์อะครูก็ยังจะทำงานอยู่ บางครั้งที่เขาว่างนะวันเสาร์ครูก็ยังจะทำงานอยู่เราก็เลยถามเขาว่าวันศุกร์ที่สามสิบกับเสาร์ที่สามสิบเอ็ดเธอว่างไหมแบบอยากเรียนขับก่อนที่จะสอบจะเราสอบวันที่สองแล้วเราเรียนครั้งสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบเจ็ดรู้สึกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงสองมันห่างกันเกินไปมันเกือบอาทิตย์ใช่ป่ะแบบห้าวันอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากขับแบบให้มันใกล้การสอบมากที่สุดจะได้เคยมืออะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเรา เราเรียนไปแล้วมันเริ่มแบบขับใหม่อย่างอย่างเมื่อวานก็ขับไม่ค่อยดีเพราะรู้สึกว่า เหมือนมันทิ้งไปนานเกือบเดือนที่เราไม่ได้ขับเนาะปะแบบถนนถนนอะไรเงี้ยก็ลืมลืมบ้างบางทีก็ลืมหันซ้ายหันขวานู่นนั่นอะไรเงี้ย ก็เลยอยากขับแล้วประเด็นคือครูไม่มีเวลาให้ด้วยครูมีเวลาที่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนัดมีนัดอยู่แล้วแต่ยี่สิบหกอ่ะจริงๆเรานัดกับแฟนว่าเราจะขับรถไปคาสเซิลกันจะไปเที่ยวแล้วก็ไปซื้อของร้านเอเชียอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวจะคุยกับแฟนว่าอาจจะเลื่อนเป็นหลังสอบขับรถดีกว่าเพราะว่า วันอื่นครูไม่มีนัดให้อ่ะแล้ววันที่ยี่สิบหกเช้าเรามีนัดสิบห้าสามศูนย์ใช่ป่ะแล้วเช้าจนถึงสิบห้าสามศูนย์อ่ะมันเหมือนมันกระชั้นชิดเหมือนถ้าเกิดเราขับไปคัสเซิลแล้วเราก็ต้องขับมาให้ตรงเวลาให้ทันสิบห้าสามศูนย์อะไรเงี้ยมันก็จะกระชั้นชิดก็จะรู้สึกแบบไม่ดีอะนะก็เลยเดี๋ยวจะชวนแฟนไปวันที่สองเดือนหกแทนไม่รู้ว่าแฟนจะว่ายังไงนะเพราะว่า แฟนไม่รู้ว่าแฟนต้องยังขับรถกลับไปที่ทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่มันโมโหว่ะมันมันเป็น มันเป็นแปลกๆอ่ะมันเป็น มันเป็น <laughs> มันเป็นรู้สึกไม่ดีที่เราแก้ไขไม่ได้อ่ะมัน ไม่เลิศเลยนั่นแหละ ก็ช่างมันทำอะไรไม่ได้นะเถียงไปก็เท่านั้นหรือเราจะเปลี่ยนจากบริการขับรถเป็นบริการทะเลาะดีเพราะว่ายังไงเราก็จ่ายค่าชั่วโมงไปแล้วเราเขียนไปทะเลาะกับโรงเรียนสอนขับรถอีกสักหน่อยไม่ดีไหม นั่นแหละก็ล้อเล่นนะคงไม่ได้เขียนแล้วแหละขี้เกียจพูดแล้วเหนื่อยนะเหนื่อยเกินจะสู้นะ อยู่เยอรมันเนี่ยยิ่งอยู่ยิ่งเกลียดนะไม่รู้มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไม่สมมตินะถ้าวันหนึ่งเราต้องกลับไปอยู่เมืองไทยอ่ะ อาจจะไม่คิดถึงอะไรที่นี่เลยยังหาข้อดีไม่เจอเลยเนี่ยนอกจากทำงานแล้วได้เงินเดือนนะนะได้เงินเดือนเยอะกว่าอยู่เมืองไทยนะอย่างอื่นคนก็อย่างนั้นระบบก็อย่างนั้น แล้วไม่ต้องมีใครมาว่านะเออไม่ดีทำไมไม่กลับไปอยู่ไทยเออเดี๋ยวมีเงินเดี๋ยวกลับแน่ ยังไม่มีเงินแฟนเคยพูดว่าถ้ามีเงินห้าแสนยูโรจะกลับไปอยู่เมืองไทย <laughs> หมื่นยูโรยังไม่เคยมีถึงนะไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงห้าแสนยูโรนะงงมากไม่รู้ว่าแฟนไปเอาความคิดนี้มาจากไหนนะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เราให้เราสะพานผ่านจากจุดนี้ไปให้ได้รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันแบบ struggle กับชีวิตมากมากกว่าเรื่องอื่นมากกว่าเรียนพยาบาลเรียนพยาบาลสอบสอบก็ไม่เคยตกไม่เคยมีปัญหาอะไรเรียนแบบสบายๆเรียนภาษาเยอรมันแต่มานี่ก็สบายๆสอบภาษาเยอรมันก็สบายๆรู้สึกสบายๆกับทุกอย่างในชีวิตรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายไปหมดมีเรื่องเนี้ยมันยากยากกับคนยากกับ โอ้ย้อนเวลาไปได้จะไม่ทำนะใบขับขี่ยังไม่อยากทำนะถ้าทำแล้วถ้ารู้ว่าทำแล้วจะต้องมาเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ในชีวิตนะ นั่นแหละมาเล่าให้ฟังแก้ไขอะไรไม่ได้นะหรือมีใครแก้ไขอะไรได้ไหมมีใครช่วยอะไรเราได้ไหมช่วยมาเถียงทีช่วยมารับบริการทะเลาะกับอีโรงเรียนสอนขับรถทีนะเราเหนื่อยเหนื่อยเกินที่จะสู้อ่อนแรงเหลือเกิน